มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ
น้ำหมักอาจารย์ต้น
น้ำหมักใครนะครับช่างมล
น้ำหมักอาจารย์ต้นสูตร 2
สูตรไหนโอ้ช่างมลนี่รู้ งานนะครับ โอ้ไหลตามมีดไหลตามมีดไม่พอนะน้ำยางเข้มข้นมากเลยนะครับแต่ให้ดูสภาพยางนะ นี่ ช่างมลก็กำลังหัดถอยออกมานิดนึงก็จะอันนี้ยังบาดอยู่นะช่างมล ถอยออกมานิดนึง แต่เข้มข้นไหม สุดยอดเลยนะ มันยังออกให้อยู่ แล้วก็ออกดีด้วยเริ่มออกดีด้วย โอ้ใบมันต้นนี้มันโอ้ใบมัน ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ มันหัก <laughs> ดูดิมันหัก บำรุงดี เหลือเกินหักก็หักไปหักได้หักไป แต่เราก็ บำรุงต่อไปนะครับหักได้หักไปแต่ยอดอ่อนมันก็ออกเรื่อยๆนะฮะไอ้ต้นที่หักเห็นไหมเอามาดูข้างบนต่อ เราบำรุงด้วยอะไรนะช่างมล
น้ำหมักอาจารย์ต้นสูตร2
โอ้ขอบคุณมากมากครับ ดู มันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ดูมันไหลแล้วเม็ดใหญ่ด้วยนะครับ แล้วไอ้เม็ดเนี่ยมันแทบจะไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะ แล้วก็ให้ดูสภาพลำต้นเขา โอ้ช่างบนก็เริ่มดีขึ้นเนาะต้นนี้เนาะ ถอยออกมานิดนึงมันก็จะไม่ค่อยบาดมาก อันนี้ผู้เก่าคนก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ